มาดูเรื่องของหนี้นอกระบบกันบ้างนะคะ คือมันเป็นปัญหาคลาคสังนะ
จริง
และหลายคนเนี่ยลืมตาอ้าปากไม่ได้ จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสน จากหลักแสนกลายเป็นหลักล้าน คือหนี้ท่วมหัวเลยค่ะ กู้เจ้านั้นมาโปะเจ้านี้
โอ้โห มีหลายคนเป็นแบบนี้แล้วทำไปทำมาเนี่ยไอ้ที่จ่ายไปมีแต่ดอกเบี้ย
ถูกค่ะ ยังมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งเมื่อวานนี้มาร้องสายไหมต้องรอดเลยนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ย มีเจ้าหนี้กี่เจ้ารู้ไหมคะยี่สิบเก้าเจ้าด้วยกันค่ะ
เยอะจังอ่ะ
หาเงินจ่ายไม่ทันแล้วค่ะอย่าว่าแต่ต้นเลยดอกยังไม่ได้เลยอ่ะทุกวันนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงบ้านก็ไม่มีจะอยู่เพราะเข้าบ้านไม่ได้คือแรกเริ่มเดิมทีอ่ะลุงบอกทำธุรกิจแล้วมีปัญหาก็เลยไปกู้เจ้าแรกมาจากนั้นมันพันเลยมันพันมันพันจนทุกวันนี้ค่ะหาทางออกไม่เจอค่ะ
อ่าทำไมน้องเล็กใช้เบอร์นี้โทรมาไม่ใช้เบอร์โน้นน่ะ
ก็พี่ไม่รับสายผมไง
ก็พี่ไม่รู้จะรับจะตอบยังไงพี่ตอบไม่ถูกอ่ะน้องเล็ก เอาอย่างนี้ไหมน้องเล็กเดี๋ยวพี่มังคุยกับญาติอยู่พี่จะหาให้ได้แล้วพี่เป็นห่วงเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่พี่ต้องผ่อนแห้งสองคันเกือบสามแสนนะพี่จะทำยังไงพี่เครียด
ไม่ไม่ใช่พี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 ่ไม่ต้องมาอ้างเรื่องมอไซค์หรอกเพราะพี่เป็นคนในนี่เองผมไม่ได้นี่พี่เลยถ้าพี่ไม่เอาก็คือไม่เอาแต่นี่พี่เป็นคนไอ้ทำเอง
เพราะพี่ทำไงได้มันมันโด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 นดอกบีบน้องเล็กเดี๋ยวสักครู่พี่โทรกลับได้ไหมล่ะพี่คุยกับญาติก่อนนะ
เออพี่จะมาอ้างไม่ได้หรอก เนี่ยเห็นป่ะพี่ก็บ่ายเบี่ยงอย่างเงี้ยอืม
แน่โชว์ให้ดูชัดๆเลยระหว่างที่ร้องเพจสายไหมต้องรอด ปรากฏว่าเนี่ยค่ะเจ้าหนี้โทรมาทวงเงินแล้วเมื่อกี้เขาพูดกันเมื่อกี้พี่จะทำยังไงพี่ก็เครียดอะไรเงี้ยฝั่งนั้นก็บอกพี่ไม่ต้องมาอ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยจนฝั่งเนี้ยค่ะคุณลุงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่กับญาติขอคุยกับญาติก่อนนะโอ้โหคุณผู้ชมคุณลุงท่านนี้แต่ก่อนเป็นเจ้าของบริษัทนะอยู่ชลบุรีและเนี่ยล่าสุดขึ้นมาที่กรุงเทพ ไม่รู้จะไปร้องใครแล้วก็เลยมาร้องกับสายไหมต้องรอดอะบอกช่วยหน่อยเจ้าหนี้เยอะเหลือเกินยี่สิบเก้าคนตามจนลุงอยู่บ้านไม่ได้อะ วันนี้ก็เลยต้องมาร้องทุกข์อะ ทีนี้คุณเอกภพเหลืองประเสริฐค่ะบอกสงสารจังเลยอะเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวช่วยลุงคนนี้เพราะอายุแกก็เยอะแล้วนะหกสิบห้าปีแล้วอะค่ะ เนี่ย ล่าสุดก็พามาร้องกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะพันตำรวจเอกชาตรีสุขสิรินะคะให้ช่วยเหลือหน่อยค่ะมีการเอาเอกสารของเจ้าหนี้มาเป็นหลักฐานด้วยนะคะลุงแกก็ยื่นเอกสารให้ทุกอย่างอ่ะแล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ยอมรับนะลุงหาทางออกไม่ได้เครียดมากจะฆ่าตัวตาย เนี่ยวางแผนถึงขั้นเตรียมเอกสารหลักฐานเบอร์เจ้าหนี้พร้อมมือถือใส่ถุงกระดาษสีน้ำตาลเอาไว้ละถ้าเกิดตัวเองตายไปตำรวจจะได้มีข้อมูลทั้งหมดว่าเราทุกข์ใจเรื่องอะไรและเจ้าหนี้เป็นใครบ้างที่มาตามตามจนอยู่บ้านไม่ได้เนี่ยแหละบ้านโดนล็อกหมดเลยประตูหน้าประตูหลังเข้าบ้านไม่ได้ แอร์เออมันถอดคอมเพรสเซอร์ไปหมดเลยอะ เนี่ยคุณลุงบอกเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจบริษัทชิปปิ้งค่ะเปิดบริษัทอยู่เป็นตัวแทนขนส่งระหว่างประเทศแต่ทีนี้ธุรกิจติดติดขัดขัดไปยืมตังค์ญาติ หวังจะให้ธุรกิจมันเดินหน้าต่อไปญาติเขาก็ไม่มีตังค์ให้ยืมอ่ะลุงก็ไม่รู้จะทำยังไงไปกู้นอกระบบมาจุดเริ่มต้นนะ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทที่ไปกู้มาแต่ว่าโดนหักไปนะคะไม่ได้เต็ม สามหมื่น นะกู้ สามหมื่น ไม่ได้ สามหมื่น นะเพราะว่าโดนหักไปแล้วก็ได้เงินมาแค่ สองหมื่นสี่พัน บาททีนี้ ต้องจ่ายเขาเนี่ยดอกเบี้ยวันละหกร้อยบาทนานสามเดือนพอหาตังค์ไม่ทันหมุนตังค์ไม่ทันเจ้าหนี้ก็แนะนำบอกลุงก็ไปกู้เจ้าอื่นมาสิเนี่ยส่งต่อด้วยนะไปกู้เจ้านั้นสิชี้เป้าไปด้วยก็เป็นพรรคพวกกันนั่นแหละ
อืม
เออบอกให้ไปกู้ยืมเจ้านั้นมากลายเป็นว่ายืมเจ้านั้นจ่ายเจ้านี้ยืมเจ้านี้มาจ่ายเจ้านั้นยี่สิบเก้าเจ้าด้วยกันนะคะ
ดอกมันก็มีทุกเจ้า
ถูก
มันก็ไม่หมดสักที
สรุปแล้วเนี่ยแต่ละเจ้าที่ต้องส่งดอกเขาวันละ สองหมื่น บาทนะ
โอ้โห
อืม
สองหมื่น บาทคุณจูนจะไปหาตังค์
แล้วเมื่อไหร่จะหมดละฮะ
จากที่ไหนใช่หาเงินไม่ทันน่ะแล้วพอหาเงินไม่ทันเขาก็เข้ามาแล้วก็มาทวงทวงทั้งในไลน์บุกเข้ามาถึงที่บ้านนี่เข้าบ้านไม่ได้เลยนะอย่างที่บอกอ่ะเข้าบ้านไม่ได้เพราะอะไรประตูโดนล็อกอ่ะล็อกจากด้านนอกอ่ะแล้วก็มีการหยอดกาวไว้ด้วย แต่ละจุดแต่ละจุดอย่างเงี้ยกุญแจก็คล้องไว้เสร็จสรรพเลยนะคะเนี่ยดู บางครั้งอ่ะอยากจะกลับเข้าไปเอาของก็กลับไม่ได้เพราะมีคนมาเฝ้าอ่ะ
โอ้โห
โอ้
นี่บ้านเราแท้ๆนะ
ใช่
ถูกไหมเออ
เจ้าหนี้เจ้าแรกเนี่ยมีการบังคับด้วยนะให้ลุงอ่ะเซ็นสัญญาเป็นเอกสารซื้อขายมอเตอร์ไซค์ Honda พี ซี เอ็กซ์ ราคาเป็นแสนเลยสองคันแล้วก็ส่งดอกเบี้ยทุกวันด้วยมันบานปลายมากตอนนี้ส่งเงินไปกว่าสามล้านบาทแล้วไม่หมดสักที มีแอร์ก็ทยอยขายแอร์มีชุดรับแขกก็ทยอยขายไมโครเวฟยังขายตู้เย็นยังขายขายทุกอย่างที่มีเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้เพราะถูกตามทวงโดนขู่ทุกวันไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแค่คอมพิวเตอร์สามตัวเนี่ยที่ไปขอไถ่คืนมาไม่งั้นไม่มีหมดดูสิดูพฤติกรรมดูวีรกรรมเดทุกวันนี้ลุงบอกกลัวตายเหลือเกินและรับไม่ไหวแล้วนี่หนีออกจากชลบุรีมาอยู่กรุงเทพนะถามว่าไปเช่าห้องเปล่าไม่มีตังค์จะไปเช่าห้องที่ไหนล่ะนอนแถวป้ายรถเมล์
โอ้
โรงพยาบาลบ้างอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเนี่ยคิดขึ้นมาบอกไม่อยากอยู่และอยากจบนี่พี่กนกนักข่าวของเราตามไปไปดูเห็นบอกว่าเคยจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายด้วยนะ
อืม
แล้วตรงจุดนั้นนะไม่ตายเพราะอะไรมีคนมาเห็นมีคนมาช่วยแล้วก็แนะนำบอกไปไปร้องเลยเพจสายไหมต้องรอดหาทางช่วยเพราะตอนนี้รัฐบาลเขาก็พยายามจะไกล่เกลี่ยให้นะหาเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาคุยมาจับชนกันมีหนี้ก็ต้องจ่ายแต่จะจ่ายยังไงเอาที่ไหวอะนะ เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเลยเรื่องนี้ถึงผู้กำกับการสภ.หนองขามแล้วท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกเกริกสิทธิ์ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลแก้ไขให้นะเพราะว่ามันคิดดอกเกินจริงอ่ะคิดดอกเกินกว่าที่กฎหมายเขากำหนดแบบนี้มันมีความผิดทางอาญานะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่จะไปเรียกเจ้าหนี้มาเจรจามาคุยกันค่ะส่วนในเรื่องการข่มขู่เอากาวมาหยอดบุกมายึดทรัพย์เนี่ยเนี่ยดูดิวันที่เจ้าหน้าที่ไปอะค่ะจะเข้าไปที่บ้านเข้าไม่ได้เห็นไหมเขาคล้องกุญแจด้านหน้าเนี่ยปิดเลย
เอาครีมมาตัดเลยอ่ะ
คือถ้าเกิดอยู่ข้างในก็ออกมาไม่ได้และต้องเอาครีมไปตัดอะ แล้วกุญแจก็ถูกล็อกอยู่แบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้เข้าใจเลยนะว่าทำไมลุงถึงอยู่ที่บ้านไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
เพราะอยู่แล้วมันอันตรายกว่าอยู่ข้างนอกอีกนะเนี่ย
ใช่มีคนมาเฝ้าเนี่ยวันที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยถึงได้เปิดเข้าไปได้อะและด้านนอกอะจะเป็นคอมเพรสเซอร์ของแอร์ใช่ไหมตัวใหญ่ๆอะ
โอ้ถอดไปเลย
ถอดไปเลย
โอ้โห
เนี่ยถอดไปเลยน็อตสักตัวมันยังไม่เหลือไว้ให้เลยอะฟังดูผู้กำกับเชิญค่ะ
นั้นเราวันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มีการจะมีการสอบสวนปากคำพี่นะครับว่าว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีการเชิญตัวเจ้าหนี้นะครับ มาดำเนินการในส่วนของประเด็นแรกคือการไกล่เกลี่ยก่อน เราจะดำเนินการยังไงได้มีฝ่ายอำเภอวันนี้ฝ่ายอำเภอมาด้วยนะครับฝ่ายอำเภอมาด้วยตำรวจดำเนินการให้รูปธรรมเลยนะครับ ส่วนที่สองเรื่องของการเป็นคดีทางคดีอาญานะครับ ก็เราขอพิจารณาดูก่อนว่าการนี้เขากระทำเนี่ยมันมันมันเจ้าหนี้เนี่ยมีการกระทำผิดกฎหมายอาญาอย่างไรหรือไม่นะครับนะครับถ้าถ้ามีการ ทางคดีอาญาเราก็ดำเนินการตามกฎหมายครับ
ยอมรับเคสนี้ตำรวจยังอึ้งเลยบอกตั้งแต่เจอเรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้มาไม่เคย เหตุการณ์ไหนที่มันร้ายแรงขนาดนี้โดนคุกคามขนาดนี้อะค่ะเคสคุณลุงเนี่ยหนักเลยจริงๆนะคะอ่ะก็คุยกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตำรวจจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ด้วยแล้วก็หาที่อยู่ให้ด้วยนะคะ และระหว่างที่คนร้องทุกข์เนี่ยพูดคุยกับตำรวจก็มีคนเก็บเงินของเจ้าหนี้คนหนึ่งโทรมาถามด้วยนะเมื่อไหร่จะใช้หนี้ถามมาหลายครั้งแล้วนี่โทรไม่เลิกนะแต่มันหลายเจ้าไงยี่สิบเก้าเจ้าด้วยกันนะคะ เนี่ยแล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าถ้าลุงไม่จ่ายเขาก็ต้องเดือดร้อนเขาต้องควักตังค์จ่ายแทน ตำรวจก็เลยเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเดี๋ยววางสายไปก่อนลุงอย่าเพิ่งไปคุยกับเขาเดี๋ยวรวบรวมเอกสารหลักฐานแล้วเดี๋ยวหาทางจัดการทีเดียวทั้งยี่สิบเก้ารายเลยค่ะ